ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่อง น้ำมันคอมแอร์ครับ มีคนสงสัยมาเยอะว่าน้ำมันคอมแอร์เติมกี่ซีซี แล้วน้ำมันคอมเติมยี่ห้ออะไร ใช้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมมาคุยเรื่องน้ำมันคอม รถเก๋งนะครับ รถเก๋งเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 1,500 1,800 2,000ประมาณนี้ครับ คอมเพรสเซอร์ คอมแอร์ของรถยนต์ประเภทรถเก๋งก็อยู่ไซส์ประมาณ ไม่ต่างกันเยอะ บางลูกอาจจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อย แล้วถามว่าเราต้องเติมน้ำมันคอม กี่ซีซี ผมขออธิบาย เป็นรถเก๋ง รถเก๋งแล้วกัน รถเก๋งทั่วไปไม่รวมไม่เกี่ยวกับรถตู้รถแวนรถอะไรที่แบบใช้แอร์ใหญ่ๆ มีแอร์หน้าแอร์หลังนะเอารุ่นนี้แล้วกัน เอาเป็นเหมารวมเลยว่าเป็น คอมแอร์ของรถเก๋งแล้วกัน น้ำมันคอม เราต้องเติมเท่าไหร่ ผมบอกตรงนี้เลยนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าความคิดของช่างอื่นหรือยังไงก็แล้วแต่ ถ้าคอมไซส์รถเก๋ง เติมได้ไม่เกิน200ซีซีนะครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่า140ซีซี เราก็มาแยกออกเป็น3ส่วน ตัวคอม ถ้าเรารื้อคอมออกมาแล้วเราเทคอมน้ำมันคอมเก่าทิ้ง ให้เราเติมอยู่ประมาณ140 140ถึง150ประมาณนี้ครับ ไม่ต่ำกว่านี้แล้วก็ไม่เยอะกว่านี้ ถ้าเยอะกว่านี้ก็มันก็จะมีผล เพราะว่าถ้าเติมน้ำมันคอมเยอะแอร์ก็จะไม่ค่อยเย็น แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าเราถอดคอยร้อนสมมุติคอยร้อนมันผุมันเสียอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนคอยร้อนด้วย ก็ต้องเพิ่มไปอีก10ซีซีนะครับ10ซีซีถึง20ซีซี อย่างนี้ผมขอเติม140ซีซีเพราะว่าผมเปลี่ยนคอมลูกใหม่ แล้วผมก็เทถ่ายน้ำมันคอมทิ้ง ผมเติม140ซีซีนะ ไม่ต่ำกว่า140ซีซีแล้วก็ ไม่เกิน200ซีซีนี่หมายถึงว่าเหมารวมนะ คือเราถอดทั้งระบบเลยถอดทั้งคอยเย็นคอยร้อนออกมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดอย่างนั้นนะไม่เกิน200ซีซีก็ประมาณ180 180 160 180ไม่เกิน200ซีซีแต่ถ้าผมถอดคอมมาลูกเดียว ผมเปลี่ยนผมจะเติมแค่140ซีซี แต่ถ้าผมเปลี่ยนคอยร้อนด้วย ผมถอดคอยร้อนเนาะซื้อคอยร้อนใหม่มาเลย ผมเพิ่มไปอีก10ถึง20ซีซีผมก็เติมประมาณ150ถึง160ซีซีก็อยู่ประมาณนี้ ไม่เยอะไม่เกินกว่านี้ แต่ถ้าเรา เปลี่ยนคอยเย็นอีกเราก็เพิ่มไปอีกสัก10 cc หรือ20 cc ก็เป็นประมาณ100 160ถึง180อยู่ประมาณนี้ครับไม่เกินเลยกว่านี้อย่าให้เกิน200ที่ผมเหมาถึงรวมว่า200อาจจะเป็นคอมอาจจะสเปคลูกใหญ่กว่านี้แต่มันไม่ต่างกันเยอะหรอกถ้าเป็น <coughs> พวกรถเก๋งนะถ้าเป็นพวกรถแวนที่มีคอมหน้าคอมหลังไอ้ ตู้หน้าตู้หลังอย่างเงี้ย ผม ไม่รู้ว่าเขาเติมเท่าไหร่แต่อาจจะเพิ่มเยอะกว่านี้อาจจะประมาณ200 cc ขึ้นไปทั้งระบบนะ เดี๋ยวเรามาเติมกันเลย นี่ผมจะเติมประมาณ140 cc ก่อนนะครับแล้วพอดีผมเปลี่ยนคอย ร้อนแผงหน้าด้วยก็ ผมจะเพิ่มมาอีก10 cc เป็น150ประมาณนี้พอ แต่ถ้าผมเปลี่ยนคอยเย็นผมก็เพิ่มอีก10 cc ก็เป็น160 170เฉลี่ยเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่น้ำมันคอมที่มันหลงเหลืออยู่กับคอยร้อนคอยเย็นมันก็จะหายไปด้วยแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะมีน้ำมันคอมที่หลงเหลืออยู่ เสร็จแล้วเรามาคุยกันเรื่องน้ำมันคอม มีคำถามเยอะว่าน้ำมันคอมใช้ยีห้ออะไร ถ้าวิ่งไปซื้อร้านอะไรนะร้านอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยเราบอกว่า ซื้อน้ำมันคอมหน่อย เขาก็บอกว่า น้ำมันคอมเพราะว่าปัจจุบันใช้น้ำยา134 R134A มันก็มีราคาตั้งแต่ไม่เกิน100น้ำมันคอมเอามีหลายยีห้อปุ๊บ ชุด อย่างเงี้ย70 บาท 90 บาท ก็คือ น้ำมันคอมยีห้อทั่วไปนะ แล้วแต่ถ้าผมนะความคิดผมจะใช้น้ำมันคอมดีๆหน่อย ถ้าเราไปที่ร้านน่ะ ร้านที่รู้จักหรือร้านที่แบบขายอะไหล่พวกแอร์โดยตรงเนี้ย บางคนเขาก็รู้เรื่องระบบแอร์ บางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องถ้า เขาบอกว่ารถยนต์เขาก็เอาน้ำมันอย่างนี้ให้เราก็ได้เราก็เติมได้แต่ประสิทธิภาพมันอาจจะ เราไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า ตัวนี้ผมไม่ได้โฆษณานะพอดีผม <laughs> ไม่รู้จะได้ค่าโฆษณาหรือเปล่าผมใช้ ฟอร์มูล่า ผมก็ ติดต่อไปที่ศูนย์พอดีมันเป็นบริษัทใหญ่หน่อยมันมีอะไรน่าเชื่อถือผมโทรไปถามเลยว่าคอมลูกนี้ของผมใช้คอม Mazda 3 อยู่ ผมจะเติมน้ำมันคอมผมใช้เบอร์อะไร เราโทรไปถามเขาก็บอกว่าอ๋อน้ำมันคอมของ Mazda ใช่ไหม มันมีหลายเบอร์นะครับโอ้โหเบอร์18เบอร์29เบอร์อะไรไม่รู้รหัสเต็มไปหมดเลยผมก็เลยบอกเขาบอกว่าน่าจะเป็นฟอร์มูล่าเบอร์29เราก็วิ่งเข้าไป ร้านอะไรสาขาย่อยอะไรเงี้ยสาขาย่อยๆที่อยู่ใกล้บ้านเราพอไปเสร็จผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็หิ้วคอมลูกนี้ไปด้วยปรากฏว่าเขาไปดูตรงนี้ครับดู ที่มันเขียนไว้ข้างเนี่ยผมก็อ่านได้ก็มันก็เขียนบอกว่าอะไร โมเดลก็คือยีห้อ อะไรสักอย่าง ยีห้อแล้วก็เป็นรหัสของ ยีห้อคอมลูกนั้นแล้วก็บาร์โค้ดอะไรต่างๆ แล้วก็มี บอกว่าใช้น้ำยา R134A ตรงเนี้ยที่เขียนคำว่า ออยครับมันเขียนว่า Osmos GU10 มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตรงเนี้ยผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะ มันเบอร์10หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับพอดีผมไปที่สาขาเขาก็ดูตัวนี้เขาบอกว่าเอาตามรหัส ที่ของคอมลูกนี้สเปคลูกนี้หรือเปล่าเขาปรากฏว่าเขาเอาเบอร์18ให้เขาบอกว่ามันต้องใช้เบอร์18อ่ะเราก็เชื่อเขา แต่ถ้าผมไปร้านอะไรทั่วไปก็คงได้แบบนี้มา ขวดละ80-70 บาท เพราะว่า คอมลูกนี้ไอ้คอม Mazda 3เนี่ย มีปัญหาหลายคันเลยว่า ถ้าน้ำมันคอม แห้งหรือรั่วซึม มันจะเกิดอาการเสียงดังเลยครับน้ำมันคอมขาดนี่อาการหอนดังเสียงดังมากจนรำคาญนะครับ ก็เอาสรุปง่ายก็คือผมได้เบอร์18ราคาผมก็ หลัก2หลัก3ขึ้นไปครับอยู่กลางๆราคาไม่แพงมาก ก็แล้วแต่ที่และแต่ละสาขา แต่ผมก็เลยเลิกใช้ราคาไม่ถึง100ไปเลย เราไม่มั่นใจนะ ก็แล้วแต่ คนใช้ครับเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยก็ คุยเยอะหน่อยคลิปนี้ ไม่ได้โฆษณายีห้อนู้นยีห้อนี้นะ <laughs> ผมคงไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก ตัวนี้ผมซื้อมา ใช้เบอร์18ทีแรกผมก็นึกว่าเบอร์29เขาบอกว่าเบอร์18เป็นสเปคของมันเลย เราก็เชื่อเขาเนาะเพราะว่าเขามีแผน อะไรที่ไว้ดูอยู่ แผนผังไอ้ ของคอมพิวเตอร์ต่างๆเราก็เชื่อเขาอะ เรามาเติมกันเลยครับ น้ำมันคอมเติมเยอะไปก็จะทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับแต่ถ้าเติมพอดีตามสเปคมันก็ พอดี ผมจะตวงเลยนะครับ มันมีขีดบอกอยู่120เดี๋ยวผมเทไปเลย น้ำมันคอมยีห้อนี้ใสดี ปึ๊บ เดี๋ยวขอตั้งดูก่อนนะ โอเค120 ซีซีนะครับ ถ้าเราได้ถอดคอมมาเราก็เติมข้างนอกมันจะง่ายกว่าฮะ เติมในรถมันก็จะเติมยาก จะลงช้าหน่อยนะ มันช้ามากเลย หมุนช่วยด้วยนะครับ ลืมไปว่าต้องหมุนช่วยด้วย น้ำมันคอมเราเติมไปเราประกอบมันก็จะวิ่งไปทั่วครับไปทั้งตามท่อตามคอยร้อนคอยเย็น ก็จะไปสะสมอยู่ตามแหล่งนั้นนะครับที่ผมบอกว่าทำไม เวลาเราเติมน้ำมันคอมเรา